สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้เนี่ยมาพบกับผมนะครับ เสือป่า Channel ครับผม วันนี้เนี่ยผมมากับหลานชายนะ วันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็จะเอาเต็นท์เนี่ยขึ้นมาให้น้องนะครับ แล้วก็เอาอาหารเนี่ยขึ้นมาให้น้องด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะกลับมาหรือยังนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมเนี่ยเดินลงมาเนี่ยน้องบอกว่า น้องเนี่ยจะขึ้นไปหาพ่อนะครับ ผม และผมเนี่ยได้ข่าวว่าน้องเนี่ยเอาผ้าใบไปด้วยนะ เนื่องจากที่นี่นะมีคนเพ่นพ่านแล้วก็มีโจรเยอะนะครับ ผมน้องเนี่ยก็เลยเอาผ้าใบไปนะ ผ้าใบคลุมหลังคานะครับ เอาขึ้นไปหาพ่อนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะเอาลงมาหรือเปล่านะครับ ผมโอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นเต็นท์นะ ที่ผมเนี่ยจะเอาขึ้นมาให้น้องนะครับ ผม วันนี้เนี่ยถ้าน้องอยู่เนี่ยผมว่าเนี่ยผมจะนอนค้างคืนกับน้องที่นี่นะ ก็คือนอนในเต็นท์เลยนะครับ เต็นท์เนี่ยก็เป็นเต็นท์ที่พี่ FC ท่านหนึ่งนะครับ ส่งมาให้นะ ส่งมาพร้อมกับรองเท้านะครับ ผมที่ ผมเนี่ยนำมาให้น้องนะครับ ผมก็เป็นของพี่ FC นะที่ส่งมานะ ผมว่าเนี่ยที่นี่เนี่ยถ้าโจรเยอะเนี่ยผมเนี่ยจะเอาน้องเนี่ยกลับไปอยู่ที่ไร่ผมนะพี่ FC เนี่ย คิดว่ายังไงครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์มาทีนะครับ ผมถ้าให้น้องเนี่ยกลับไปอยู่ที่ไร่ผมนะ ผมก็ จะสร้างกระต๊อบให้น้องอยู่นะ ถ้าพี่ๆอยากให้น้องไปอยู่ที่ไร่ผมเนี่ยก็ ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ผม เนี่ยก็จะเอาน้องเนี่ยไปอยู่ที่ไร่ผมนะเป็นที่ดินของผมเองนะครับ ผม เนี่ยก็จะขอแม่ผมนะครับว่า จะพาน้องเขาเนี่ยมาอยู่ด้วยได้หรือเปล่านะ ก็คือจะให้น้องเนี่ย ไปอยู่ที่ไร่ผมเลยนะครับ ผมแล้วก็สร้างกระต๊อบให้น้องอยู่แบบดีๆเลยนะครับ ผมก็เลยต้องถาม ความคิดเห็นของพี่พี่ FC ดูนะว่า จะให้น้องไปอยู่หรือเปล่านะครับ ผม ตอนนี้เนี่ยก็ให้น้องอยู่ ที่นี่ไปก่อนนะถ้าพี่พี่ FC เนี่ยให้น้องไปอยู่นะครับ ผมเนี่ยก็ จะเตรียมตัวสร้างกระต๊อบใหม่นะ ที่ไร่ผมหรือว่าที่ดินที่อยู่แถวบ้านนะครับ ให้น้องอยู่นะ แต่ถ้าพี่ๆไม่อยากให้เอาไปเนี่ย ผมเนี่ยก็ จะไม่นำ น้องๆไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยขึ้นยากมากเลยนะ มาหาน้องทีเนี่ยปีนลำบากมากเลยนะหน้าผาตรงนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่านะ น้องคิดว่าน้องจะอยู่ปะ น้องจะอยู่ไหม
ก็
ต้องไปดูนะ ไป ค่อยๆเดินนะ อ๋อพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ลำบากเช่นเคยนะกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย ขึ้นมาได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องจะอยู่หรือเปล่านะ เมื่อเช้าเนี่ยพี่แฝดหรือว่าพี่เล็กเนี่ยก็ได้ขึ้นมาหาน้องแล้วนะ แต่ว่าพี่แฝดพี่เล็กเนี่ยไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ย ไปไหนนะ ผมเดานะน้องเนี่ยน่าจะขึ้นไปหาพ่อนะ แต่เมื่อเช้าเนี่ย น้องก็ยังอยู่นะแต่พี่แฝดขึ้นมาเนี่ยไม่เจอน้องละ เดี๋ยวถ้า พี่ FC ให้น้องไปอยู่นะผมจะให้น้องเนี่ยไปขอพ่อเขานะ หรือว่าเนี่ยถ้าพ่อเขาลงมาเนี่ยผมก็จะคุยกับพ่อเขานะว่า ให้ไปอยู่ ที่ไร่ผมได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินมาถึงนะ คว้าโอ้ ไม่รู้ว่าน้องอยู่หรือเปล่านะ คว้า เฮ้ยน้องไม่อยู่นะ เนี่ยที่ผมที่พี่แฝดมาในหลังคาไม่มีนะ แสดงว่าน้องเนี่ยน่าจะเอาไปนะครับ ผมว่านะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ยมันยังอยู่เลยนะครับผ้าใบเนี่ย ก็คือเมื่อคืนเนี่ยผมนอนค้างคืนกับน้องที่นี่นะ ตอนนี้เนี่ยน้องก็ยังไม่กลับมาเลยนะไม่รู้ว่าไปไหนนะ นี่ก็คือเต็นท์เนี่ยผมเนี่ยก็ตั้งใจจะนำมาให้น้องเลยนะ ก็คือถ้าน้องกลับมาเนี่ยผมก็จะนอนค้างคืนกับน้องที่นี่นะ เนาะเอาเต็นท์วางไว้นี่แหละ นี่ก็คือเต็นท์เนี่ยที่พี่ FC ส่งมานะ น้องไม่อยู่แล้วนะ เอาไงดีน้องทิศ
อืมรอก่อนสักพักหนึ่งก็ได้
รอสักพักนะ ถ้าน้องไม่กลับมาเนี่ยเราก็จะเดินทางกลับกันนะ
ครับ
ของเนี่ยผมก็คงต้องเอากลับนะเอาไว้บ้านก่อนเดี๋ยวถ้าน้องกลับมาเนี่ยผมเนี่ยก็ จะให้น้องนะเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ๆน้องเขาก็เดินกลับมาทางเนี้ย เฮ้ยกลับมากับใครไม่รู้อะ คนนลิโชนั่นนะ น้องเอาไปนะ ก็คือในสามีลองเหมือ น้องกลัวหายนะก็เลยเอาไปด้วยนะ อันนี้ก็นะเพอ อ๋อพ่อเขากล้าเข้ามาแล้วนะ เจ้า แกนะพูไว้อะนะ อ๋อเป็นลูกชายเขานะ นพูนะยังเกลีอามาเลโอเลไกเสีย อ๋อผมขอพ่อเขานะว่าให้พาลูกสาวเขาได้พาไปได้หรือเปล่านะพ่อเขายักหัวนะเสีย ได้นะครับผม ลูกพ่อเขาให้เอาไปนะแล้วนะพูเมื่อได้เลยเกิดเขาแหละ โอ้โหแหละ โอ้ยชบังคู ลูกสาวคนเล็กเขาอยู่ข้างบนนะ ลูกชบังคูนั่นน่ะไกเกชโซอ่ะ เขาบอกข้างบนเนี่ยบ้านเขาก็เป็นแบบนี้เลยนะ เขาน่าจะทิ้งลูกเขาไว้ให้อยู่ที่นู่นคนเดียวนะครับผม เกคนในเกโชลองเสียอย่ามามาลิโอเลยไง เสีย พ่อเขาบอกว่าให้พาไปอยู่ที่บ้านผมได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะพาลูกสาวคนเล็กเขาลงมาด้วยนะ คนนะสาวเวเอาเมีย ไม่หิวข้าวนะครับเยอะอย่างเงี้ยช่วยเนอะเต็นท์ ไส้โกดเต็นท์โยอย่าเพียงนะ สีละ น้องไหว้ผมด้วยนะผมให้น้องเนี่ย
ไม่สินะ
ไม่สีละ เดี๋ยวทั้งไม่เลยใช่ไหมคุยหรอก อย่ามาไต่เนี่ยเก็บไปซิปอะไร เคแต่คืนนี้เนี่ยผมก็คงต้องนอนค้างคืนกับน้องที่นี่นะ ในไทยอ่ะแล้วเนยในไทยทั้งลูกอ่ะ ให้เหรอ พ่อเขาเนี่ยก็จะขึ้นเขาแล้วนะ นมาไทยเหรอ อ๋อพ่อเขาจะไปแล้วนะ ยินนะพูดเนี่ยยังมาอยู่อ่ะ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมดูแลลูกเขาให้นะ
มาใช้แล้วอ้าวว่า ใช้แล้วอ้าว
พ่อเขาจะไปแล้ว พ่อเขาขึ้นเขาไปแล้วนะ อ๋อพ่อเขาไปแล้วนะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะให้ ลูกสาวคนเล็กเขาเนี่ยลงมานะเขาอนุญาตให้ผมเนี่ย พาลูกสาวเขาไปไว้ที่ไร่ผมได้นะ ดีมากเลยนะครับผมอยู่ที่นี่เนี่ยผมรู้สึกว่าโจรเนี่ยเยอะมากเลยนะ ก็ไม่อยากให้น้องอยู่สักเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยน้องเนี่ยหนีอะไรมาก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยต้องคุมหลังคาให้น้องก่อนแล้วก็กางเต็นท์ให้น้องนอนนะคืนนี้เนี่ย เพราะว่าผมคงพาไปวันนี้ไม่ได้นะครับเพราะยังไม่มีที่พักให้น้องเลยนะ ก็คือต้องเอากลับไปไว้ที่ไร่ผมนะ ผมขอพ่อเขาเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเริ่ม กางเต็นท์กันแล้วก็ คุมหลังคาไว้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย
เพื่อ เกิดมาต่อในฟ้า
จอยมาตรงรู้เนี่ยเยอะไว้ตั้งเฉยเลย มันก็ไปไว้ที่ต้องพูดครับ เออนะใส่ละ เฉยๆไว้ละ เออ ดึงมาฝั่งนี้ ดึงไป ดึงไปเลยเพราะตรงนี้มันยาว เนี่ยเลยดึงมาเลย โอเคได้ละ มากางเต็นท์กันเลยแล้ว ได้อยู่เลยนะ นอนได้ น้องเพชรปูเสื้อกัน ปูเสื้อปูเสื้อ ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เป็นความแม่ ไปเลย ใช่เหรอ แกะออกไปเลย ออกยากนะ เนี่ยไงที่มันจะ เนี่ย มันจะไม่เสียได้ไหม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้กางเต็นท์ให้น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คืนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะให้น้องสองคนนะนอนในเต็นท์นะครับ ผมกับน้องทินเนี่ยก็จะนอนข้างนอกกันนะครับ เพราะว่า เต็นท์เนี่ยมันนอนได้สองคนนะ เดี๋ยวให้น้องตัวเล็กเนี่ยนอนข้างในนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะนอนข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวต้องก่อไฟตรงนี้ไว้กองหนึ่งแล้วก็ นอนเล่นกันตรงนี้นะก็น่าจะพอครับ 4-5 คนนะนอนได้นะ พ่อเขาเนี่ยไม่ได้ค้างที่นี่นะ พ่อเขาเนี่ยก็เดินขึ้นเขาไปละ ผมก็กังวลใจเหมือนกันนะพ่อเขาเดินขึ้นไปเนี่ยไม่รู้ว่ากลับไปถึงเนี่ยจะมืดหรือเปล่านะไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วย เขาเนี่ยเลยต้องรีบกลับนะผมว่านะ โอเคแล้วอีกอย่างนะผมก็มีอันนะ ไก่นะมาให้น้องกินนะน้องทิศเอาออกมาให้น้องที
ได้
ให้น้องกินไก่นะ นี่ไก่นะก็เป็นไก่ที่ผมเนี่ยไปซื้อมานะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ย กินกันนะ เอามาวางนี่เลย ให้น้องกินกันนะผมเนี่ยได้กินข้าวเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็คือไก่นะครับ อองเลยเพื่อนเสียอองเดี๋ยว ออง ยังเลยบลู เดี๋ยวก็อองเลย นะเซนะอองมีกงนะเสียช่วยเสีย ได้อะ ได้อะ ผมบอกว่ากินข้าวเสร็จเนี่ยให้ล้างจานด้วยนะก็คือ อย่าทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผม ของที่ผมให้น้องไปเนี่ยก็น้องเนี่ยก็น่าจะ เอาขึ้นไปให้พ่อกินด้วยนะวันนี้เนี่ยไม่เห็นอะไรเหลือละ ไม่รู้ว่ามีอะไรเหลือหรือเปล่านะอยู่ในผ้านั้นนะที่ผมให้น้องไว้นะ หรือว่าเขาเนี่ยเอาขึ้นไปให้พ่อด้วยมั้งผมว่านะ อุ้ยอะไว้แล้วนะเอาเงย ให้น้องกินไก่นะ เมื่อน้องนะเอาแหละ น้องอ่ะ เอาเบอร์ น้องชอบกินมากเลยนะ เว้ยอ่ะเว้ยแล้วนะ น้องชอบกินมากเลยนะ เมื่อน้องนะเอาแหละ เอาเว้ย เอาเออ น้องที่กินข้าวอย่าง
ยัง
กินไก่ได้เนี่ยน้องกินไม่หมดหรอกไก่ครึ่งตัว แบ่งกันกินได้กินดิ กินได้กินเลย
โอเค
เนี่ยครับ
น้องก็ชวนพี่กินนะ
ผมลองชิมดู
โอเคนะถ้าพวกพี่ๆเนี่ยอยากให้ ผมเนี่ยพาน้องกลับไปอยู่ที่ไร่ผมนะผมก็ฝากแบบ คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ทุกคอมเมนต์เนี่ยผมก็อ่านหมดนะครับผมก็ไม่ได้ตอบเมนต์ใครเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ยอะไรเอออร่อยเปล่า
มอง
น้องทิศบอกอร่อยมากเลยนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยให้น้องกินไปก่อนนะแล้วผมเนี่ยก็จะก่อไฟให้น้องหนึ่งกองนะ เพราะว่าไล่ยุงให้น้องด้วยนะครับผม
อืม
ไม่เคยจะใช้มือได้ปะ เสีย ข้าเขียวก็แหละครับ มีดเนี่ยผมว่าเนี่ยพ่อเขาเนี่ยน่าจะเอาขึ้นไปนะ เว้ยอะ
อืม อืม
ผมเนี่ยก็ได้ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือ ไล่ยุงให้น้องนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องก็ได้กินไก่อร่อยมากเลยนะ น้องทิก็กินอร่อยมากเลยนะ <laughs> เว้ยควะ ไว้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะนอนค้างคืนกับน้องที่นี่นะ ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้น้องเนี่ยไปล้างจานก่อนนะเพราะว่า น้องเนี่ยกินเนี่ยไม่ล้างนะ เดี๋ยวน้องกินเสร็จนะผมให้น้องไปล้างจานนะครับผม และตอนนี้เนี่ยผมก็ให้น้องเนี่ยลง ไปล้างจานแล้วนะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ย แช่จานไว้นะเดี๋ยวมันจะล้างไม่ออกนะครับผม ให้น้องเนี่ยล้างไปเลยนะ ผมสอนน้องแล้วนะครับว่ากินเสร็จนะให้ล้างจานนะอย่าวางไว้แบบนี้ และอีกอย่างนะ คือผมเนี่ยได้หาฟืน ท่อนใหญ่ๆนะมากองไว้นะครับเพราะว่าคืนนี้เนี่ย อากาศเนี่ยค่อนข้างหนาวนะผมก็เลย จะให้น้องเนี่ย นอนได้แบบสบายทั้งคืนนะครับผมเพราะว่าฟืนเนี่ยผมได้เตรียมมาละนี่ฟืนท่อนใหญ่เลยนะครับผม ก็น่าจะอยู่ได้ทั้งคืนนะฟืนอันใหญ่แบบนี้ และผมเนี่ยก็จะไปหาฟืนเพิ่มมาอีกหน่อยนะครับ เผื่อมันไม่พอจริงๆนะยามฉุกเฉินนะครับผม อากาศเนี่ยเดาทางไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ และอย่างนะฝากพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม ก็เป็นห่วงกันนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปแบกฟืนตรงนั้นมาอีกท่อนหนึ่งนะ โอ้ค่อนข้างหนักเลยนะท่อนนี้ หนักเลยนะ แค่นี้ก็น่าจะอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะ สบายเลยนะครับท่อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ย บอกเลยอุ่นทั้งคืน ถ้าไม่พอเนี่ยก็ยังมีข้างหน้าอีกท่อนหนึ่งนะ เดี๋ยวลองไปดูว่าลากลงมาได้หรือเปล่านะ โอเค ท่อนนี้เนี่ยก็สบายเลยนะครับ นี่โห อุ่นทั้งคืน ก็ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ยังไม่มืดนะครับผม เพราะว่าช่วงมืดๆเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะ ผมว่าเนี่ยที่นี่เนี่ย มีโจรจริงๆนะผมเนี่ย นำของขึ้นมาให้น้องเนี่ยผมรู้สึกว่าเยอะนะครับผม แต่ของเนี่ยหายไปเกือบทุกทีเลยนะผมรู้สึกว่านะ เพราะว่าผมเนี่ยเอาของขึ้นมาทีไรเนี่ยของเนี่ย ผมขึ้นมาดูเนี่ยเหลือน้อยลงทุกทีเลยนะที่ผมเคยเอาขึ้นมาให้น้องนะ แล้วผมถามน้องเนี่ยน้องก็บอกน้องเอาขึ้นมาให้พ่อนะ ผมแบกขึ้นมาเนี่ยเยอะเลยนะครับผมว่าเนี่ยน้องคงแบกไปไม่หมดนะ จะต้องมีแบบพวกโจรเนี่ยมาขโมยด้วยแน่ๆนะผมเดาเอานะ แล้วก็อีกอย่างนะเรื่องเมื่อวานนะครับที่มีคนไล่ตามน้องเนี่ย ผมเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยนะว่าคือใครนะครับผมเมื่อคืนเนี่ย ไม่มีอะไรมากวนเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะกลัวนะครับมีพวกผมอยู่ด้วยนะ ไม่กล้าเข้ามานะแต่ว่าถ้าน้องอยู่กันสองคนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ฟืนแค่นี้เนี่ยก็น่าจะพอสำหรับคืนนี้นะครับผม นี่อ่านเป็นเริ่มเลยเป็นกองด้วยนะ แต่พี่ๆที่เป็นห่วงนะครับว่าไฟเนี่ยจะลามขึ้นบ้านหรือเปล่านะบอกเลยนะครับว่าปลอดภัยนะครับผมไม่มีลามแน่นอนนะเพราะว่ามันยังห่างกันเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็มืดลงทุกทีแล้วนะก็คือกล้องเนี่ยอาจจะสว่างนะครับแต่ว่า ถ้ามองด้วยตาจริงๆเนี่ยคือ บรรยากาศเนี่ยเริ่มมืดลงแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย เริ่มเย็นแล้วนะครับผมแบบอากาศเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบขนลุกเลยนะครับเพราะว่าลมเนี่ยเย็นมากเลยนะ แต่ท้องไม่อ่ะแต่ท้องไม่ ใกล้เลยเดี๋ยวไม่สบายผมบอกว่าอย่าเล่นนะครับเพราะว่า ข้างนอกเนี่ยอากาศเย็นนะให้ขึ้นไปนอนพักข้างบนนะครับ
ไม่เลย
กลางคืนเนี่ยหนาวนะ เนื้อจ้องเขาแหละน้องนี่เนื้อจ้องมา
โอ้ไม่ตายมันนี่เด้อ
เนื้อจ้องเขาแหละ
ไม่เลย โอ้ย
ผมบอกให้น้องเนี่ยไปเอาผ้าห่มมานะครับ น้องทิศเดี๋ยวเราไปนอนกันข้างในดีกว่า ขั้วในไทยสาวน้องแจ๋วเนี่ยเชื่อไม่ลองไม่อ่ะนะ ไทยสาวลูกจะเพิ่มน้องแจ๋
จะมากินไม่ได้เหรอ
อย่ามาไม่ได้เนี่ยละเนี่ยละ
จะทางไกล
เนจ้องนั่นแหละ
จะทางไกล
ไทยอย่ามาไม่ได้เนี่ยเลยละ ไปน้องทิศขึ้นไปนอนกัน ได้ อ๋อเมื่อกี้เนี่ยผมลืมนะผมถามน้องด้วยนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่เขาเดินขึ้นไปนะเขาโดน ตะขาบกัดเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยนอนแบบอยู่นิ่งแทบไม่ได้เลยนะเนื่องจากพิษตะขาบเนี่ยรุนแรงนะเพื่อนนะเบอร์ไอเขาแหละ เขาบอกโดนกัดตรงคอเลยนะ แหละอ๋อนี่ยังมีรอยเลยนะจุดแดงๆนี่นะนี่ ก็คือรอยตะขาบกัดนะ ก็คือน้องบอกว่ามันปวดไปหมดเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย โอ้ผมเคยโดนกัดอยู่ครั้งหนึ่งนะก็คือ ผมเนี่ยโดนกัดตอนกลางคืนนะครับนอนเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะเนื่องจากพิษตะขาบเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับและอีกอย่างนะครับก็คือโรงพยาบาลแถวบ้านผมเนี่ยต้องลงไปไกลนะก็เลย ไปโรงพยาบาลไม่ได้นะครับก็เลยต้องให้ยายผมเนี่ยดูแลนะครับ แบบนวดให้ผมทั้งคืนเลยนะถ้าไม่ได้นวดเนี่ยก็คือ นอนไม่หลับเลยนะครับอยู่แบบลำบากเลยนะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะหายเนี่ยก็คือ เกือบทั้งวันเลยนะเนื่องจากพิษตะขาบเนี่ยรุนแรงครับตัวใหญ่ด้วยนะ แต่น้องเนี่ยไม่ได้มาให้ดูนะครับว่าตะขาบแบบไหนนะ ผมก็จะนอนกับน้องทิศตรงนี้นะ ก็น่าจะพอดีนะครับนี่พอดีสำหรับนอน2คนเลยนะเต็นท์อันนี้เนี่ย ผมว่าถ้าน้องสาวเขามาอีกคนหนึ่งนะตัวเล็กนะน่าจะนอนได้นะครับตรงนั้น คืนนี้เนี่ยก็เราก็จะนอนค้างคืนกันที่นี่นะ นี่นะครับก็ข้างนอกเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะผมเนี่ยได้ย้ายเข้ามานอนในเต็นท์นะครับเนื่องจากข้างนอกเนี่ยยุงเยอะนะ ส่วนมุ้งเนี่ยมันก็กางไม่ได้แล้วนะครับถ้ากางเต็นท์เนี่ย นอนในเต็นท์เนี่ยอุ่นกว่านอนข้างนอกนะครับเพราะว่า ข้างนอกเนี่ย อากาศเนี่ยหนาวนะครับ ก็ผ้าห่มเนี่ยก็มีอยู่นะแต่ว่า มีสำหรับ2คนนะครับมีคนละผืนนะผมกับน้องทิศเนี่ย ไม่มีนะครับก็เลยต้องนอนในเต็นท์ด้วยกันนะ ก็ถ้าปิดเต็นท์เนี่ยก็น่าจะอุ่นนะตอนนี้ก็เลยอัดกันเป็นปลากระป๋อง โอเคนะตอนนี้ก็มืดลงแล้วนะครับผมก็ ผมเนี่ยเข้ามานอนเล่นกับน้องในเต็นท์นะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยยุงค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนแล้วนะครับผมน้องเนี่ยก็ได้หลับไปแล้วนะ ทั้งสองคนเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ